อ่าไฟล์ที่ขึ้นคำว่าไฟล์ binary นะคะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปนะคะ เปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วก็กดดาวน์โหลดออกมาไว้ที่เครื่องของตัวเองนะคะ ไฟล์ที่ขึ้นชื่อว่า binary นะคะ อันนี้หนึ่งไฟล์นะลูกเลือกดูหนึ่งไฟล์นะคะ ใช่ค่ะครูมีให้ทั้งหมดเท่าไหร่นะแปด แปด binary นะคะ ให้เลือกมาหนึ่งอันให้นักเรียนดาวน์โหลดออกมานะลูกนะคะ เป็นไฟล์บัตรนะคะ ซึ่งของบางเครื่องที่อยู่ในเอ่อที่อยู่ใน Photoshop เนี่ย มันอาจจะมีแล้วแต่นะคะไฟล์นั้นนะคะ เป็นไฟล์ที่มันค้างในเครื่องเฉยๆนะคะ เครื่องของนักเรียนถ้าใช้เป็นบัตรที่มันไม่ใช่ของเอ่อ General บัตรนะคะ มันจะไปที่อย่างอื่นให้นะคะะเพราะฉะนั้นโหลดไว้ในเครื่องหนึ่งไฟล์สำหรับไฟล์ binary นะคะ แล้วก็ต่อมาไฟล์รูปภาพที่นักเรียนเห็นสำหรับใครที่ขี้เกียจหาเอง ดึงออกมาเลยหนึ่งรูปภาพที่เป็นรูปการ์ตูนหรือรูปบุคคลก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะหาเองครูให้เวลา ห้า นาทีหารูปภาพของคนที่เราอยากจะเอามาใส่ในชิ้นงานของเรานะคะ หัวข้อวันนี้นะคะ งานชิ้นที่สามก็คือการใช้เครื่องมือสำหรับการสร้างข้อความหรือว่า Type Tool เสร็จแล้วจะให้นักเรียนตกแต่งข้อความโดยการ clipping mask ก็คือเอารูปใส่เข้าไปในข้อความนะคะ เอารูปใส่เข้าไปในข้อความนั่นเองนะคะ ดังนั้นรูปที่เราจะใช้วันนี้เป็นรูปของใคร รูปของอะไรก็ได้หาเองนะคะ ให้เวลา ห้า นาทีสำหรับคนที่จะหาเอง ส่วนใครที่ไม่อยากหาเอง ดาวน์โหลดสีภาพที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ อ่าอย่าลืมวันนี้จะต้องมีสองไฟล์ที่นักเรียนดาวน์โหลดไว้นะลูกหนึ่งนะคะ รูปที่จะใช้ใส่ในตัวหนังสือนะคะ ก็คือรูปอะไรก็ได้สองไฟล์ binary ก็คือ preset บัตรที่ครูใส่ให้ไปนะคะ ดาวน์โหลดเอาไว้เลยตอนนี้นะ ใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เปิดหน้าของโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาได้เลยนะคะ อ่าห้านาทีนะลูก ไปที่หน้า Photoshop อย่างที่บอกเราจะใช้ตัวอักษรแล้วใส่รูปภาพเข้าไปในตัวอักษร เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่านิดนึง จากค่าของตัวอักษรที่เป็น Type ทู เราจะถูกปรับให้เป็นไฟล์รูปภาพนะคะ อันดับแรกเหมือนเดิมเลยลูกเปิดไฟล์ขึ้นมาก่อนนะคะ จะไม่บอกวิธีแล้วทำเองนะคะ เปิดไฟล์ไปตรงไหนจะไม่พูดให้ฟังแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะจำกันได้แล้วเนาะ เปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมานะคะ ชื่อไฟล์วันนี้ขึ้นต้นด้วยงานชิ้นที่สามนะคะ ตามด้วย pattern เดิมเลย ใครจำไม่ได้ดูที่ Classroom ได้เลยนะคะ งานชิ้นที่สามนะคะ เสร็จไหมคะ ถ้าใครที่ชื่อไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ขนาดกระดาษของเราในวันนี้ก็ยังเป็นพิกเซลเหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนตั้งค่าเป็นแนวนอนนะคะ เป็นแนวนอนโดยใช้ขนาดอยู่ที่ เก้าร้อย พิกเซล คูณ อ่ะ เก้าร้อย พิกเซลนะคะ ความกว้างนะ เก้าร้อย คูณ สี่ร้อย พิกเซลนะคะ ให้เป็นแนวนอนนะคะ เก้าร้อย คูณ สี่ร้อย พิกเซลนะคะ ต่อมา resolution เหมือนเดิมค่ะ สองร้อย ถึง สามร้อย แล้วแต่ใครจะตั้งอะไรเลยนะคะ สองร้อย ถึง สามร้อย นะคะ ไม่เกิน สามร้อย นะ นะคะ อ่ะ ตั้งค่าของตัวเองได้เลยนะคะ ส่วน background content วันนี้นะคะ ใครอยากจะใช้เป็น white อยากจะใช้เป็น background color หรือใช้เป็นสีดำอะไรก็ได้นะคะ ก็เลือกเองได้เลยนะคะ วันนี้ครูก็ใช้เป็นสีอื่นๆที่ครูอยากได้แล้วกันนะคะ วันนี้ background ไม่กำหนดนะคะ ใครอยากได้สีอะไรเลือกเองได้เลย ใครที่เลือกสีได้แล้วนะคะ นักเรียนก็กด create ได้เลยนะลูก ใครที่เลือกสีที่ตัวเองชอบได้แล้วนะคะ กด create ได้เลย องค์ประกอบนะคะ หนึ่ง งานชิ้นที่สามตามด้วยชื่อเลขที่นะคะ ส่วนไซส์กระดาษ เก้าร้อยคูณสี่ร้อย พิกเซลนะคะ resolution สองร้อยถึงสามร้อย แล้วแต่ใครจะกำหนดนะคะ Color Mode อาร์ จี บี แปด บิต อันนี้เราจะตั้งค่าเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครูจะไม่พูดแล้วนะคะ มันจะขึ้นค่าเดิมให้เราอยู่แล้วแหละในเครื่องของนักเรียนเนาะ ต่อมา Color วันนี้ไม่กำหนดให้นักเรียนเลือกเองนะคะ แล้วก็กด Create เปิดหน้ากระดาษขึ้นมานะคะอ่ะเราจะได้ในแนวนอนแบบนี้นะคะ ทีนี้มีรูปของใครที่เอามาแล้วเป็นแนวตั้งมีไหมคะ รูปที่เป็นรูปภาพของบุคคลหรือรูปการ์ตูนที่เราเอามาวันนี้มีของใครเป็นแนวตั้งมีไหมอ่ะใครที่เป็นแนวตั้งยกมือสูงๆ คนที่เป็นแนวตั้งนะคะ ถ้าอยากจะให้มัน balance กันก็ปรับค่าจาก เก้าร้อยคูณสี่ร้อย อาจจะเป็น สี่ร้อยคูณเก้าร้อย ก็ได้นะคะ วิธีการปรับค่าหน้ากระดาษให้เปลี่ยนจากค่าเดิมนะคะ เป็นค่าที่สลับกัน นักเรียนสามารถไปที่เมนู Image นะคะ ของใครที่รูปเป็นแนวนอนนะ นักเรียนก็ใช้ค่าของครูได้เลย ของใครเป็นแนวตั้งนะคะ ไปที่เมนู Image แล้วเลือกคำว่า Image Size Image Size นะคะอ่ะจากนั้นเราจะเจอไซส์เดิมของเรานะคะ ที่มันขึ้นมาให้ ตอนแรกถ้ามันเป็นเซนติเมตร นักเรียนก็ปรับไซส์ให้เป็นพิกเซลก่อนนะคะ เห็นไหมคะ มันจะปรับค่าให้เป็น เก้าร้อยคูณสี่ร้อย นะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเอารูปโซ่ออก เพราะว่าถ้าเราใส่โซ่ไปมันจะล็อกค่าไว้ให้ นะคะ คลิกรูปโซ่ให้มันไม่มีเส้นก่อนนะคะ ตอนแรกมันมีเส้นแบบนี้ใช่ไหม คลิกเอาโซ่ออกก่อน แล้วสลับค่ากันนะคะ จาก เก้าร้อย ก็เป็น สี่ร้อย จาก สี่ร้อย ก็เป็น เก้าร้อย นะคะ มันจะปรับให้เป็นแนวตั้งอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วกดโอเค โอเค อ่ะ มันจะปรับให้เป็นแนวตั้งแบบนี้อัตโนมัตินะคะ เก้าร้อยคูณสี่ร้อย นะคะ ใครจะเลือกแนวนอน ใครจะเลือกแนวตั้ง เลือกมาเองได้เลยนะคะ อ่ะ ได้ไหมคะ การเปลี่ยนค่าหน้ากระดาษใน Image Size ได้ไหมคะ อันนี้แนะนำให้นะ ใครที่ไม่ได้เปลี่ยนก็ฟังเอาด้วยนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนไซส์หน้ากระดาษของตัวเองได้นะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ให้นักเรียนไฟล์ค่ะ ไปที่เมนูไฟล์นะคะ แล้วก็เปิดงานของตัวเองขึ้นมาหนึ่งรูปภาพที่ครูให้นักเรียนดาวน์โหลด ไปหารูปภาพที่ครูให้นักเรียนดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องนะคะ รูปภาพเราอยู่ที่ไหนเลือกมาหนึ่งภาพเลยนะคะ เปิดขึ้นมา อ่า เปิดภาพขึ้นมาหนึ่งภาพได้เลยนะคะ ของครูเป็นแนวนอน อ่ะ ของครูเป็นแนวนอนนะคะ ภาพที่ใช้ เพราะฉะนั้นครูขอกลับไปเปลี่ยนค่าหน้ากระดาษให้เป็นแนวนอนก่อน เป็นแนวนอนแล้วนะคะ ดูจากรูปที่เราจะเอามาใช้ใส่ในตัวหนังสือ ถ้าของนักเรียนเป็นแนวนอนก็ใช้กระดาษแนวนอน ถ้าเป็นแนวตั้งก็ใช้กระดาษแนวตั้งได้เลยนะคะ อ่ะ มีใครยังไม่ได้สองไฟล์ไหมคะ หนึ่งไฟล์งานชิ้นที่สามและสองไฟล์รูปภาพของเรานะคะ ขั้นตอนต่อมารูปนี้เราจะยังไม่ใช้เปิดเอาไว้ก่อนนะคะ อ่ะ มาที่งานชิ้นที่สามค่ะ มาที่งานชิ้นที่สามนะคะ อันดับแรกนะคะ background มันถูกล็อกอยู่นะคะ ใครที่คิดว่าจะไม่เปลี่ยนสีแล้วไม่ต้องปลดล็อก ส่วนใครที่คิดว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีนะคะ ก็ปลดล็อกเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ ของครูก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็ล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสีนะ ปลดล็อกเสร็จแล้วก็ใช้ อ่ะ paint bucket เทสีแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะแต่ครูไม่เปลี่ยนครูก็ล็อกไว้นะคะ เลือกสีก่อนนะ อันดับต่อมาค่ะ เครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้คือ Type ทู อ่ะ เครื่องมือแรกที่เราจะใช้นะคะ ในวันนี้คือ Type ทู นะคะ Type ทู นักเรียนกด Type ทู ตรงตัว T นะคะ Type ทู นะ Horizontal Type Tool นะคะ ชื่อเต็มๆนะลูก อ่ะ ใครเจอแล้วกดเข้าไปเลย อยู่ข้างๆกับ Pen Tool นะคะ พอกดเข้ามาแล้วให้นักเรียนเอาเมาส์ไปคลิกที่หน้า Paper หรือหน้างานของเรานะคะ ให้ขึ้นแท็บแบบนี้นะคะ พอขึ้นแท็บ Cursor แบบนี้แล้ว อันนี้เรียกว่าแท็บ Cursor นะที่กระพริบกระพริบอยู่นะคะ ขึ้นแท็บแบบนี้แล้วนักเรียนไปดูสีที่ด้านบนตรง Option นะคะ Option ถ้าใครเป็นสีเดียวกับพื้น ให้นักเรียนเปลี่ยนสีด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราพิมพ์ นักเรียนจะมองไม่เห็นนะคะ ใครที่เป็นสีเดียวกันกับพื้นก็เปลี่ยนสีด้วยนะคะอ่ะครูก็เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกัน มันจะได้ตัดกับสีพื้นของครู เวลาพิมพ์ก็จะได้มองเห็นนะคะ สิ่งที่ให้พิมพ์วันนี้นะคะ มีสองรูปแบบนะคะ เป็นชื่อนะคะ ชื่อจะเป็นชื่อของนักเรียนเอง หรือชื่อของบุคคลที่นักเรียนเอาภาพเขามาก็ได้ อ่ะเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะพิมพ์ชื่อลงไปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษสมมุติเอ่อนักเรียนเอาดารามานะคะจัสตินบีเบอร์ก็พิมพ์ชื่อของเขา หรืออยากจะพิมพ์ชื่อของตัวเองแล้วเอารูปจัสตินมาใส่ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ พิมพ์ชื่อนะลูกชื่อจริงนะคะ ชื่อจริง อ่ามาต่อนะคะ ทีนี้ใครที่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ บางคนนะคะ ตัวหนังสือมันหล่นขอบออกไป ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ใช้เครื่องมือ move tool ขยับ ขยับได้เลยนะคะ เครื่องมือ move tool แล้วก็ลากขยับได้เลยนะคะ ถ้าใครที่มันหล่นออกไปจากขอบนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ Type Tool เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาเงื่อนไขของตัวหนังสือของเรานะคะอ่ะให้นักเรียนคลุมดำที่ตัวหนังสือก่อน คลุมดำแบบนี้นะคะ ลากคลุมหรือว่าจะใช้ Command A ก็ได้นะคะ Command A คลุมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เงื่อนไขของตัวหนังสือคือนะคะ จะต้องเป็นตัวอักษรตัวหนา ตัวหนาในที่นี้นะคะ นักเรียนกดดูที่ฟอนต์ค่ะลูก มันจะมีตัวอย่างขึ้นมาให้ อะไรที่เป็นตัวหนา ครูต้องการพื้นที่ในตัวหนังสือค่อนข้างเยอะ เพราะเวลาที่เราเอารูปไปใส่ ถ้ามันเป็นตัวที่เส้นบางๆ มันจะมองรูปไม่ออกนะคะ มันจะมองรูปไม่ออก เพราะฉะนั้นให้เลือกตัวอักษรที่เป็นตัวหนานะคะอ่ะอย่างเช่นถ้าบางแบบเนี้ยนะคะ ถ้าบางแบบนี้เวลาเอารูปมาใส่ รูปมันก็จะอยู่ตามเส้นบางๆ เราก็จะมองรูปนั้นไม่ออกว่าเป็นรูปอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็หาที่เป็นตัวหนาขึ้นมาหน่อยนะคะอ่ะประมาณนี้นะลูก หนานะคะ ให้มันมีพื้นที่ในตัวอักษรของตัวเองนิดหนึ่งนะคะส่วนใครอยากจะได้ไซส์เท่าไหร่ก็ปรับได้เลย วิธีปรับไซส์มีสองวิธีนะคะ คลุมดำแล้วปรับไซส์ด้านบน option อ่าปรับไซส์ด้านบน option นะคะ แล้วก็บางฟอนต์มันก็ให้เลือกตัวหนาได้แต่อันนี้เลือกไม่ได้นะคะ อีกวิธีหนึ่งค่ะ move to แล้วก็ type T ปรับไซส์ได้เลยนะคะ มี สอง วิธีนะ ปรับที่ตัวเลขฟอนต์ option ด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้นะคะเครื่องมือ move to command T อ่าแล้วก็ลากปรับไซส์ได้เลย นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราลากนะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาที่จะให้นักเรียนทำนะคะ หลายๆ คนน่าจะพิมพ์ชื่อกันเสร็จแล้วแหละนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้ไปลากรูปภาพนะคะ บุคคลมาใส่ในงานชิ้นที่สามนะคะ ใครที่เสร็จตัวหนังสือแล้วนะคะ ลากรูปภาพบุคคลไปใส่ในงานชิ้นที่สามจำวิธีลากกันได้แล้วใช่ไหมอ่าใครจำได้ทำเลยนะคะ ใครจำได้ทำเลยนะ ให้รูปใหญ่กว่าตัวหนังสือ ย้ำนะคะ รูปภาพจะต้องมีขนาดใหญ่กว่าตัวหนังสือก็คือให้ทับตัวหนังสือเราไปเลยนะคะ รูปภาพของนักเรียนให้ทับตัวหนังสือไปเลยนะคะอันนี้ครูก็จะขยายภาพให้เต็มหน้ากระดาษของครูเลยนะ มันเหลือขอบข้างๆอยู่นิดนึงนะคะ ครูก็จะขยายให้เต็มเลยอ่าได้ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ clipping mask แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมองเห็นรูปภาพเป็นรูปเป็นร่างหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับตัวอักษรของเราและมีใครยังเอารูปภาพมาใส่ไม่ได้มีไหมคะ มีไหมนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเอาเป็นตัวเต็มหน้าจอเหมือนครูก็ได้นะคะ ดูที่ฟอนต์ของตัวเองนะคะ ดูที่ฟอนต์ของตัวเอง ถ้าตัวหนังสือของนักเรียนตัวเล็ก เอาแค่ครึ่งหน้ากระดาษ สมมตินะไซส์ตัวหนังสือครึ่งหน้ากระดาษนะคะไอ้รูปนี้นะคะนักเรียนก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาเต็มหน้าเหมือนครูก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายยังไงก็ต้องย่อเข้ามาอยู่ดีนะคะ บางคนเห็นเห็นเอาเต็มหน้าเท่าครูเลยนะคะ จริงๆไม่ต้องก็ได้นะลูก ถ้าตัวหนังสือเราเล็กนะคะอ่าสมมุติครูย่อลงอ่าสมมติครูย่อประมาณนี้นะคะครูย่อประมาณนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าตัวหนังสือเราเล็ก เราก็ใช้รูปไซส์เล็ก เงื่อนไขของครูไม่ใช่ว่านักเรียนจะต้องเอารูปเต็มหน้ากระดาษนะลูกเงื่อนไขครูคือให้รูปใหญ่กว่าตัวหนังสือแค่นั้นเองนะคะทำยังไงก็ได้ให้รูปมันทับตัวหนังสือจะใช้ไซส์อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเต็มหน้า นะคะอ่ะเนี่ยให้ให้รูปมันทับตัวหนังสือไปเลยนะคะ ก็คือให้มันบัง อ่ะขั้นตอนต่อมาค่ะ ขั้นตอนต่อมานักเรียนไปดูที่ส่วนของ layer เครื่องไหนไม่มี layer ขึ้นตอนนี้มีไหมคะ เครื่องไหนไม่มีเมนู layer ด้านล่างขวามือมีไหม จำวิธีเปิด layer ขึ้นมาได้ไหมคะ ของใครไม่มี อ่ะต่อมานะคะ ดูในส่วนของการเรียง layer นะคะเอ่อรูปภาพนะคะ รูปภาพจะต้องอยู่ด้านบนตัวหนังสือ ย้ำนะคะ รูปภาพจะต้องจะต้องวางไว้ด้านบนของตัวหนังสือนะ ไม่งั้นเวลาที่เราทำการ clipping mask มันจะไม่อยู่ในตัวหนังสือให้ นะคะ ของใครที่ตัวหนังสืออยู่ด้านบนรูปภาพสลับเลยนะคะ สลับเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเอารูปภาพย้ายขึ้นไปที่บนตัวหนังสือ เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกขวาที่ layer รูปภาพนะคะ คลิกขวาที่ layer รูปภาพแล้วเลื่อนไปหาคำว่า create clipping mask เจอไหมคะ คลิกขวาที่ layer รูปภาพนะคะ แล้วเลือกคำว่า create clipping mask เจอไหม ใครเจอคลิกเข้าไปเลย มันจะเข้าไปอยู่ในตัวหนังสือแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะเข้าไปอยู่ในตัวหนังสือแบบนี้ ส่วนของ layer มันก็จะขึ้นเป็นรูปลูกศรชี้ลงมาที่ตัวหนังสือนะคะอ่ะใครที่ทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนลองขยับนะคะ ใช้เครื่องมือ move tool ขยับรูปภาพ นักเรียนจะเอาไว้องค์ประกอบตรงไหน นะคะ ก็ขยับสัดส่วนของรูปภาพได้เลยนะคะ ใครอยากจะเอาไว้ตรงไหนนะคะ ใช้เครื่องมือ move tool ลากสัดส่วนของรูปภาพของเรานะคะ ขั้นตอนต่อมาอ่ะตอนนี้ใครที่อยู่ layer รูปภาพอยู่ให้นักเรียนทำการ Command T อ่ะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ Command T ที่ layer รูปภาพให้ขึ้นกรอบนะคะ จากนั้นให้นักเรียนกด Command R เพื่อเปิดเครื่องมือไม้บรรทัดที่ขอบขึ้นมานะคะ Command R เปิดไม้บรรทัดขึ้นมา มันจะมีเส้นไม้บรรทัดอยู่นะคะ ไม่ต้องดูค่าไม้บรรทัดนะลูก แค่จะให้ลากเส้นบล็อกกล่องขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ วิธีการลากนะคะอ่ะใครที่ยังทำไม่ได้นะคะ วิธีการลากไปที่เครื่องมือ move tool ก่อนนะคะ move tool ก่อน เส้นตัว T ใครหายไปเอาขึ้นมาใหม่นะ Free Transform นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดึงนะคะ ดึงก็คือกดแช่ที่ไม้บรรทัดฝั่งซ้ายมือนะคะ เสร็จแล้วลากออกมาให้ชนกับขอบของรูปภาพนะคะ ให้ชนกับขอบของรูปภาพแบบนี้ อ่ะสร้างเป็นบล็อกไว้ลูก เราจะได้เห็นว่าขอบของรูปภาพเราเนี่ยมันไปสิ้นสุดที่ไหนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ข้างล่างข้างบนเหมือนกันลากลงมานะคะ จากข้างบนนะคะ ลากลงมาจากข้างบนแบบนี้ เอาเมาส์กดแช่ไว้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วกรอบนี้เรากด enter ออก มันจะเป็นบล็อกมาให้ ซึ่งบล็อกนี้ต่อให้เราไม่ลบออก เวลาเราเซฟงานมันก็จะไม่โชว์ที่งานของเรานะคะ มันเป็นแค่บล็อกของเส้นบรรทัดโปรแกรมเท่านั้นเองนะคะ มันจะไม่โชว์ที่งาน บล็อกนี้เอาไว้ทำอะไร ต่อไปเวลาที่นักเรียนใช้ preset ในการลงพู่กัน ห้ามลงเลยบล็อกนี้ เพราะถ้าลงเลยบล็อกนี้สีมันจะหายไปนะคะ สีของรูปภาพมันจะหายไป อ่ะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นขั้นตอนที่ให้นักเรียนดาวน์โหลด preset มาใช้ในโปรแกรมนะคะ มีไหม ใครที่ยังไม่ทันในขั้นตอนของไม้บรรทัดมีไหมคะ
ครูค่ะเอาเส้นออกยังไงอะคะเมื่อกี้กดผิด layer อะ
เอาเส้นออกก็กด enter ออกก่อน enter ออกเสร็จแล้วใช้เครื่องมือ move tool นะคะ ชี้ไปที่เส้นให้ขึ้นลูกศรสองหัว ขึ้นไหม เสร็จแล้วหนูลากออกไปข้างใดข้างหนึ่ง ลากไปฝั่งซ้ายก็ได้ลากไปให้สุดเลยแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเอง หายไหม โอเค อ่าขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะดาวน์โหลด preset brush ขึ้นมาก่อนนะคะ ก็คือให้นักเรียนไปที่เครื่องมือ brush ไปที่เครื่องมือ brush นะลูก แปรงทาสีของเรานะคะ แล้วข้างบนนะคะ ข้างบนจุดที่นักเรียนเลือกไซส์นะคะ คลิกเข้าไปเลยตรงที่เป็น option สำหรับเลือกไซส์ของ brush นะคะ ใน option ตรงนี้นะคะ นักเรียนเข้ามาที่ไซส์แล้วเห็นรูปเหมือนดอกไม้มุมบนขวามือไหมคะ เล็กๆ อ่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปเริ่มนะคะหนึ่งไปที่เครื่องมือ brush นะคะ brush นะ แปรงนะคะ พู่กันของเรานะคะสองไปที่ไซส์นะคะ ไปที่ไซส์ของ brush บน option ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วในไซส์ตรงนี้จะมีรูปฟันเฟืองหรือรูปปุ่มตั้งค่าเป็นเหมือนดอกไม้เล็กๆ มุมบนขวามือ เจอไหม เจอยัง ไหนใครเจอแล้วบ้าง ยกมือ อ่ะ นิดหน่อย เจอนิดหน่อย ที่เหลือเจอไหมคะ รูปดอกไม้อยู่ในไซส์ อยู่ตรงที่ปรับไซส์ของบัตร เจอไหมลูก ใครเจอแล้วยกมืออีกรอบหนึ่งจะได้รู้ว่าเจอ โอเค ข้างหลังเจอไหมคะ ได้นะ เสร็จแล้วนักเรียนคลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปในตั้งค่ารูปดอกไม้นี้เลยนะคะ อ่ะใครที่คลิกเข้ามาแล้วจะมีเครื่องมือมีคำสั่งขึ้นมาให้เยอะเลยนะคะ ให้นักเรียนหาคำว่า import brush หรือบางเครื่องอาจจะขึ้นเป็นคำว่า upload brush นะคะ import หรือ upload brush นะคะ ใครที่เจอแล้วคลิกเลย อ่ะใครที่เจอแล้วคลิกเลยนะคะ import brush นะคะ คลิกเข้าไปเลยลูก แล้วมันจะเปิดหน้าต่างขึ้นมา ให้นักเรียนไปหาว่าไอไฟล์ binary ที่เราเซฟไว้ในเครื่องน่ะอยู่ที่ไหน นะคะ นักเรียนก็เลือกมาหนึ่งไฟล์นะคะ เลือกมาหนึ่งไฟล์ อ่ะแล้วกด open นะคะ ไฟล์จะต้องเป็นนามสกุล .abr นะคะ เสร็จแล้วกด open ถ้าได้แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้ในนี้เลย นะคะ ด้านล่างเลื่อนลงมา มันก็จะเจอด้านล่างสุดนะ ถ้าเราโหลดล่าสุดไฟล์จะอยู่ด้านล่างสุดนะคะจำชื่อไฟล์ของตัวเองได้ไหมนะคะอ่ะลองคลิกเข้าไปดูรูปนะคะ กดที่รูปเอ่อเครื่องหมายมากกว่าเล็กๆ ข้างหน้าโฟลเดอร์นะคะ ไฟล์ด้านล่างสุดนะคะ แล้วดูว่า brush มันเป็นรูปไหนนะคะ ลองคลิกเสร็จแล้วลากเมาส์ออกมาชี้ที่พื้นที่ทำงาน ยังไม่ต้องคลิกที่พื้นที่ทำงานนะ เอาเมาส์ออกมาเฉยๆนะคะ เพื่อดูตัวอย่างของ brush นะคะอ่ะ เราก็จะได้ brush ลักษณะประมาณนี้ที่เราสามารถใช้กับงานของเราได้ นะคะ ก็เลือกมาสักหนึ่งอันก่อน ได้ไหมคะในขั้นตอนการดาวน์โหลด preset หรือติดตั้ง preset ใหม่เข้าไปในโปรแกรม นักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดเองได้นะ มีเว็บให้ดาวน์โหลดฟรีเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าใครจะใช้งานนะ อ่า ถ้าได้แล้วต่อมานะคะ ต่อมาสมมุติเลือกได้แล้วนะ ไซส์ก็เดี๋ยวค่อยมาปรับอีกทีนะคะ ไซส์ของบัตรเดี๋ยวค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้นักเรียนไปที่ layer นะคะ ไปที่ layer ตัวหนังสือ อ่า ตอนนี้ทุกคนไปที่ layer ตัวหนังสือนะคะ คลิกเลือกที่ layer ตัวหนังสือก่อน อ่า ขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมา กลับมานั่งก่อนเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยว เดี๋ยวของเพื่อนเดี๋ยวครูเดินไปดู นะคะ ตอนนี้เพื่อนถึงไหนแล้วคนที่ไม่ทัน อ่ะโอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวครูเดินไปดู ขั้นตอนต่อมานักเรียนไปที่ layer ตัวหนังสือนะคะ คลิกเลือก layer ก่อนหนึ่งครั้ง อ่ะเลือก layer ตัวหนังสือก่อนหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วคลิกขวาเราจะทำให้ตัวหนังสือเห็นไหมคะ สัญลักษณ์มันเป็นตัว T ตอนนี้คือมันเป็น Type ทู อยู่ นักเรียนจะไม่สามารถวาดหรือระบายอะไรลงไปในนี้ได้ เราจะต้องทำให้เป็นไฟล์รูปภาพก่อน ก็คือคลิกขวานะคะ แล้วก็หาคำว่า rasterize เจอไหมคะ R A S T E R I Z E rasterize นะคะอ่ะใครเจอแล้วคลิกเข้าไป มันจะเปลี่ยนจากตัว T เป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือของครูเป็นสีขาวมันจะมองไม่เห็น ของนักเรียนถ้าตัวหนังสือเป็นสีอื่นมันจะมองเห็นนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟล์รูปภาพ ซึ่งนั่นแปลว่าใครพิมพ์ผิดตอนนี้แก้ไขไม่ได้แล้วนะ มีไหมใครพิมพ์ผิดนะคะ ใครพิมพ์ผิดต้องปล่อยเลยอ่ะขั้นตอนต่อมานะคะ จะให้นักเรียนลงสีพู่กันลงไปใน layer ของชื่อที่เราพิมพ์ โดยเงื่อนไขคือห้ามออกนอกกรอบเส้นไม้บรรทัดที่เราลากไว้ก็คือเส้นสีฟ้าอันนี้นะคะอ่ะก็ลากไปแบบนี้เลย เห็นไหมสีมันจะกระจายออก อ่ะเนี่ยมันจะกระจายออกแบบนี้นะคะ ลงพู่กันลงไปใน layer ของตัวหนังสือได้เลยนะคะ แล้วพื้นที่ของรูปภาพมันจะเยอะขึ้น นะคะอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้ ได้ไหมคะ ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะหมุน brush เห็นไหม brush ของครูมันเป็นทางเดียว ครูรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนมุมนะคะ ครูก็ไปที่ด้านขวามือ ดูว่ามันมีเครื่องมือ brush ไหมนะคะ ถ้าตรงนี้ของใครไม่มีก็ไปที่ Windows นะคะ แล้วเลือกเป็น brush อ่ะเลือกเป็น brush นะคะ มันจะขึ้นมาให้แบบนี้ ในส่วนของ brush มันก็จะมีนะคะไอ้รูป brush เนี้ยนะคะ มันก็จะมีในส่วนของ brush setting นะคะ brush setting จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาให้ตรงนี้คือองศา นักเรียนสามารถหมุนองศาของ brush ได้นะคะอ่ะตอนนี้หมุนองศาของ brush ไปทางนี้นะคะ ใครอยากหมุนหมุนได้เลยนะคะ หมุนองศาของ brush ตัวเองได้เลย แล้วตรงนี้ก็สามารถเลือก brush อื่นๆมาใช้ได้ด้วย อ่าเลือก brush อื่นๆมาใช้ได้ด้วยนะคะ อ่าสมมติครูใช้หมุนองศาเสร็จแล้ว แล้วก็เอาบัตรมาใช้ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ย้ำว่าเงื่อนไขคืออย่าให้บัตรของเราออกนอกกรอบ เพราะถ้าออกนอกกรอบนะคะอ่ะเดี๋ยวตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ถ้ามันออกนอกกรอบ นะคะ ถ้ามันออกนอกกรอบปุ๊บ เห็นไหมคะ สีมันจะเป็นสีพู่กัน เห็นไหม ตอนนี้พู่กันครูเป็นสีขาวอยู่ สีมันจะเป็นสีพู่กันทันที เพราะอะไร เพราะรูปมันมีแค่ตรงนั้น นะคะ เวลาสีที่เราวางออกไปเลยขอบมันก็จะเป็นสีพู่กันนั่นเอง มันจะไม่เป็นสีพื้นของรูปภาพ นะคะ ก็ ลองทำดูได้เลย อ่า ได้ไหมคะ ฮัลโหล อ่า ใครที่ทำได้ประมาณนี้แล้วนะคะ งานของเรามีแค่นี้เลย
งานของเรามีแค่นี้เลย นักเรียนก็เซฟไฟล์ได้เลยนะคะ ไฟล์ที่เซฟมีสองไฟล์เหมือนเดิมนะลูก
ฮัลโหล อ่ะ ไฟล์ที่เซฟนะคะ มีสองไฟล์เหมือนเดิมนะคะ ใครได้ประมาณนี้หรือใครลงพู่กันจนพอใจของตัวเองแล้วนะคะ เซฟเป็นไฟล์ พี เอส ดี ก็คือไฟล์ Photoshop หนึ่งไฟล์ ไฟล์ที่หนึ่ง ไฟล์ที่สอง เซฟเป็นไฟล์ JPEG หรือ เจ พี จี หรือ พี เอ็น จี นะคะ แล้วแต่เลือกได้เลยนะคะ เป็นไฟล์รูปภาพนะคะ .jpg หรือ .png นะคะ เลือกได้เลยนะ ไฟล์นะคะ ส่งเหมือนเดิมนะคะ ชื่อไฟล์ก็ pattern เดิม ชนิดไฟล์ก็เหมือนเดิม นะคะอ่ะใครเสร็จแล้วส่งเข้ามาได้เลยลูก ใครเสร็จแล้วส่งเข้ามาได้เลยนะคะ